I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me. Now I'm crying in my room, so skeptical love. But still I want it more, more, more.
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะในเกม One Punch Man The Strongest นะในเซิร์ฟเวอร์ไทยกับผม Nice Game กันอีกเช่นเดิมนะครับ ก็กราบสวัสดีสำหรับต้นเดือนกรกฎาคมกับทุกคนด้วยนะ <laughs> ก็เป็นที่รู้ๆกันดีนะว่าทุกต้นเดือนก็จะมีตัวละครตัวใหม่นะทำการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเรานั่นเองนะ ก็ในเดือนนี้นะครับก็จะเป็นคิวของเจ้าเอ่อฮีโร่ที่มีชื่อว่าเจ้าซอมบี้แมนนะเป็นซอมบี้แมนร่างที่สองนะ หรือว่าเป็นซอมบี้แมนระดับ SSR บวกนั่นเองนะ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่เข้ามา buff ความเร็วให้ทีมนะในแถวแนวนอน เออ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่ตัวหนึ่งเลยนะ ก็ตอนแรกนะครับผมตั้งใจว่าจะสุ่มไว้ใน ไอ ดี หลักนะ ไอ้เจ้าซอมบี้แมนร่างสองเนี่ย <laughs> แต่ว่าตอนนี้นะทางเซิร์ฟจีนนะรู้สึกว่ามันจะมีตัวละครตัวใหม่นะที่อัปเดตเข้ามาจะเป็นเจ้าโซนิก ยู อาร์ นะที่มันทำการ buff ความเร็วแล้วก็เพิ่มลูกไฟลบลูกไฟให้ทีม รู้สึกว่ามันจะโหดกว่าเจ้าซอมบี้แมนอีกเยอะเลยนะ <laughs> แล้วผมก็เป็นคนที่แบบงกตัวดำนะเออไม่ค่อยจะเติมมันว่าเติมน้อยนั่นเองแทบไม่ได้เติมเลยว่าได้นะ ผมก็ต้องการที่จะประหยัดตัวดำไว้นะ เพื่อที่จะทำการเล่นพวก meta ยู อาร์ ในอนาคตนะ ผมก็เลยตัดสินใจว่ายังไม่เอาตัว buff speed ดีกว่า เดี๋ยวเราไปเอาเอ่อเจ้าโซนิก ยู อาร์ ดีกว่านะ อดใจไว้หน่อยนะ <laughs> แล้วผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออ กูมี ไอ ดี ไก่ดีกว่านะ ไอ ดี ไก่ก็รู้สึกว่าจะมีตัวดำอยู่เยอะพอสมควร เดี๋ยวเราก็มาสุ่มเล่นกันภายในวันนี้นะ <laughs> ก็จะเป็น ไอ ดี ไก่ ไอ ดี นี้เลยนะ รู้สึกว่า ไอ ดี นี้จะมีตัวดำอยู่ที่เอ่อสามร้อยเก้าสิบหกใบนะ ณ ตอนนี้ก็เยอะอยู่พอสมควรเลย ก็ถือว่าเยอะ ไม่พอสมควรเลย เยอะเลยแหละ เกือบสี่ร้อยใบนะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปทำการสุ่มมันกันนะ
Okay.
ก็ก่อนที่เราจะไปทำการสุ่มเจ้าซอมบี้แมนร่างที่สองกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตรวจเช็คเอ่อดูก่อนนะว่าใน ไอ ดี นี้ผมมีวัตถุดิบอะไรที่เตรียมมาให้เจ้าซอมบี้แมนมันบ้างนะ <laughs> วัตถุดิบเอ่อไม่มีเลยวะ <laughs> รู้สึกว่า ไอ ดี นี้จะไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะ หินศูนย์เม็ดเลย ก็แน่นอนนะ ในเมื่อมันไม่มีแบบนี้นะ ภารกิจของเราก็คือต้องตามหาหินฮีโร่ให้มันสี่เม็ดนะ ในวันนี้ แล้วก็เจ้าลูกแก้วปลุกตื่นของเจ้าซอมบี้แมนอีกหนึ่งเม็ดนะ ที่เราต้องการ เออ แล้วก็ยังมีเจ้าตัวละครซอมบี้แมนร่างแรกเลยนะ ไอดีนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่มีเหมือนกันใช่ไหม เจ้าซอมบี้แมนร่างแรก ใช่นะ ไอดีนี้ไม่มีเหมือนกันนะ ก็เป็นอีกหนึ่งในภารกิจที่เราต้องตามหานะ ห้าอย่างวันนี้ก็มีหินสี่เม็ด ลูกแก้วหนึ่งเม็ด แล้วก็ตัวละครอีกหนึ่งตัวนะ ไป เดี๋ยวเราไปทำการเริ่มสุ่มเจ้าซอมบี้แมนกันเลยดีกว่านะ
Okay.
เริ่มจากสิบใบแรกกันเลย จัดมา สิบใบแรกครับ ซอมบี้แมน จะสีทองเลยไหม ก็เสียดายเหมือนกันนะ ผมก็อยากได้ไว้ใน ไอ ดี หลักเหมือนกันนะ เจ้าซอมบี้แมน เพราะว่า ไอ ดี หลักผมก็ ไม่มีตัว buff ความเร็วไว้เล่นกับเขาเลยนะ แต่ก็ยังว่าเลยนะ ผมงกตัวดำนะ เก็บไว้ เล่นไว้สุ่ม เอ่อ ใน meta ยู อาร์ ที่จะมาถึงในอนาคตดีกว่านะ <laughs> ก็คนขี้งกอย่างนี้นะ แต่ผมไม่ได้เติมเลยนะช่วงนี้ ก็ประหยัดได้ก็ประหยัดนะ <laughs> ไป ครั้งที่สองครับ จัดมา สีทองออกไวๆเลย เพราะกูไม่มีอะไรเลย <laughs> ต้องการทั้งห้าอย่างนะ หินสี่เม็ด ลูกแก้วหนึ่งเม็ด แล้วก็ตัวละครอีกหนึ่งตัว โอ้โห เป็นม่วงว่ะ เออ ก็ยังคงมาตรฐานของเกม One Punch Man ในการสุ่มกาชานะ ก็ยังออกยากเหมือนเดิม <laughs> เซ็งจริงๆ ไป ต่อไปครับ ครั้งที่สาม จัดมา สามสิบใบ ซอมบี้แมน ขอก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบใบได้ไหม ถ้าได้ก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบใบนี่จะเป็นอะไรที่เราโชคดีมากเลยนะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรเตรียมไว้เลยนะ <laughs> พวกหินพวกอะไรไม่มีเลย ไป โอ้โห สีม่วง ม่วงหนึ่งอันด้วย เกลือ เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ ก็จะเป็นเจ้าโกลเด้นบอลนะครับ เป็นอดีต meta เอส อาร์ เมื่อก่อนเลยนะ ตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเลย <laughs> เออครั้งนี้ได้เศษมาสามเศษนะ จัดไป ครั้งที่สี่ครับ สี่สิบใบ มาได้แล้ว สี่สิบใบแล้ว สักห้าสิบหกสิบใบนี้อย่างน้อยต้องทองสักอันหนึ่งแล้วนะ <laughs> แต่ถ้าไม่ทองนี่ก็คือเกลือ สีทองไหม โอ้โห แม่งยังเป็นม่วงอยู่วะ เอื้อ โอ้โห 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 มีแต่เกลือทั้งนั้นนะที่หล่นลงมาจากอุกกาบาต ฉันยืนอยู่ข้างความยุติธรรม
今日は歌手として
เจ้าหน้ากากหวานนะ
新曲の宣伝に来ただけなので。
ร่างแรก ไป ต่อไป ครั้งเท่าไหร่วะ ห้าสิบป่ะ น่าจะครั้งที่ห้านะ ห้าสิบใบครับ จัดมา
Okay.
พี่ไซตามะ เกรงตูด เหมือนเดิม แล้วก็ต่อยไป เหมือนเดิม และสิ่งที่เหมือนเดิมก็คือเกลือ <laughs> โอ้โห ม่วงหนึ่งอันอีกแล้ว ทำไมเดี๋ยวนี้มันเกลือจังวะ จะว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้นะ ผมว่าเกลือมาตลอดอยู่แล้วนะ <laughs> ส่วนใหญ่ จะมีแค่ไม่กี่คลิปนะที่จะคุ้มกับเขาบ้างนะ นานๆจะมาสักคลิปสองคลิป ไป ครั้งที่หกครับ หกสิบใบ จัดมา เจ้าซอมบี้แมน ผมอยากให้มันเปลี่ยนเอ่อแอนิเมชันในการเปิดกาชามากเลยนะ เพราะว่าแม่งเบื่อแล้ว <laughs> สีทอง เออ ให้มันอย่างงี้ดิวะ ทองกี่ทองวะ ทองเดียว เป็นลูกแก้วเลยไป โอ้ สวยงาม ลูกแก้วมาแล้ว เดี๋ยวจะแสดงพลังที่แท้จริงให้ดู สิ่งที่ออกยากที่สุด
相手でも決して手は抜かぬの。
ลูกแก้ว หรือเปล่านะ <laughs> ในความคิดผมลูกแก้วนี่มันน่าจะออกยากที่สุดแล้วนะ แต่ผมก็ได้มาก่อนแล้วนะหนึ่งอัน เหลืออีกสี่อย่างนะภารกิจของเรา จัดต่อครับ ครั้งที่เอ่อเท่าไหร่แล้ววะเจ็ดสิบป่ะครั้งนี้ เดี๋ยวค่อยไปดูนะ จัดไป น่าจะเจ็ดสิบละ ต่อยไปพี่ไซตามะ เออแล้วเมื่อกี้ผมคุยถึงไหนแล้ววะ <laughs> เออจะบอกว่าผมอยากให้มันเปลี่ยนแอนิเมชันการสุ่มกาชาใหม่มากเลยนะ เพราะว่าผมเบื่อแล้วนะ เห็นมันมาโคตรนาน
我々は数が増えす
แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเคยเปลี่ยนมาครั้งหนึ่งนะเมื่อก่อนแอนิเมชันการสุ่มกาชามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
ぎ、よって地上をいただくことだ。
จะเป็นแบบที่มีโทรศัพท์ขึ้นนะ แล้วก็มีแบบหลอด reload นะ loading ขึ้นมา เออ ใครที่ทันเล่นตอนนั้นก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ว่าพี่ผมเล่นตั้งแต่สมัยเซิร์ฟเปิดแรกๆเลย <laughs> ตั้งแต่มันยังไม่เปลี่ยนเอฟเฟกต์การเปิดกาชานะ แล้วก็ครั้งนี้นะมันเปลี่ยนเป็นครั้งที่สองนะ ที่มีเจ้าพี่ไซตามะเนี่ยขึ้นมาต่อยอุกกาบาตนะ เฮ้ยสีทองอีกแล้ววะ ตัวละครไป หิน สักอย่าง อะไรก็ได้ เพราะกูยังไม่มีสักอย่าง <laughs> แต่ไม่เอาลูกแก้วนะ ลูกแก้วกูต้องการเม็ดเดียว
俺は外からここに来たんだ。
จะเป็นอะไร ปักเข้าไป เออ เป็นหินมาหนึ่งเม็ดนะ สวยงามครับ ทำไมต้องทำงานล่ะ <laughs> ไม่ทำงานแล้วมึงจะมีอะไรแดกไหมล่ะ <laughs> เจ้าหัวแหลมแฮมเมอร์เฮดนะ ต่อไปครับ ครั้งที่แปดสิบแล้วมั้ง กดไปก่อน เดี๋ยวสักร้อยครั้งค่อยออกไปดูนะ เดี๋ยวสุ่มเลยนะ ต้องประหยัดตัวดำไว้หน่อย ตัวดำหายาก <laughs> ถ้าไม่เติมนี่หายาก ไป กดไป สีทองมาอีกไหมเออทองอีกแล้วโหให้มันได้ยีดิวะ โอ้โห ดวงดีจริงๆแหละ ตอนคลิปบนว่าเกลือนะ ตอนนี้ดวงดี เป็นตัวละครไหม ต้องการให้ฉันฟังคำสั่งแก โอ้โห แน่นอนครับ คำพูดแบบนี้ผมคุ้นหูมากเลยว่าต้องเป็นเจ้าซอมบี้แมนร่างแรกนะ ใช่เปล่า อื้อสมบันแขน
ว้าว
ได้มาอีกหนึ่งชิ้นนะสำหรับหนึ่งในภารกิจของเรา เป็นเจ้าซอมบี้แมนร่างแรกนั่นเองนะ ว้าว วันนี้ออกดีนะ เออ rate rate ดีว่ะ ตอนแรกคิดว่าจะออกยากนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงร้อยใบแล้วมั้งเนี่ย ขอดูสักหน่อยนะ เก้าสิบใบนะ เราได้มาสามทองแล้วนะ ก็ถือว่าโชคดีมากเลย ตอนนี้เราขาดเป็นหินอีกสามเม็ดใช่ไหม เดี๋ยวร้อยยี่ได้อีกหนึ่งเม็ด แล้วก็ออกอีกร้อยแปดสิบเลยวะ ตอนนี้ต้องการสุ่มอีกออกสักอีกเม็ดสองเม็ดนะ แล้วก็มารับการันตี กดไปครั้งที่สิบครับ หรือว่าหนึ่งร้อยใบนั่นเอง เจ้าซอมบี้แมน จงมาเร็วๆเลย อย่าให้เกลือมาก <laughs> ทองไหม โอ้โห ไม่ทองว่ะนึกว่าจะทองติดกันสองสามอันซะแล้วนะ
Nope.
แต่ก็ยังว่านะ อย่างนี้ก็ดีแล้วแหละ ที่ทองมันออกมาสองอันติดนะ อย่าไปหวังมาก
我々は数が増えすぎた。
<laughs> เป็นเจ้าปีศาจใต้ดินนะครับสำหรับโรที่สิบนี้
よって地上を。
ไป ต่อไปก็โรที่สิบเอ็ด กดกันไปต่อเลย ครั้งนี้ได้ห้าสี่เลยนะ สูงสุดเลย
ว้าว
ครั้งที่สิบเอ็ดครับ กดไป พี่ไซตามะ ก็ถ้าเกิดมันเปลี่ยนเอฟเฟกต์การสุ่มกาชานะ มันก็จะเป็นการเปลี่ยนครั้งที่สามนะ เพราะว่าครั้งแรกเป็นที่มันเป็นโทรศัพท์ขึ้นมานะ แล้วก็มี reload เออแล้วขึ้นอะไรวะเนี่ย <laughs> ก็ครั้งแรกนะมันเป็นโทรศัพท์ขึ้นมานะ แล้วก็มีหลอด reload วิ่ง ครั้งที่สองก็คือเจ้าพี่ไซตามะนี่แหละ เกรงตูดแล้วก็ขึ้นไปต่อยกระบาลนะ <laughs> แล้วก็ครั้งที่สามผมอยากให้มันเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบอะไรก็ได้นะที่มันแบบเท่ๆหน่อยนะ ไม่ต้องเป็นพี่ไซตามะก็ได้เปลี่ยนมั่งเห็นหน้าพี่ไซตามะเบื่อแล้วนะ <laughs> ไปครั้งที่สิบสองครับหนึ่งร้อยยี่สิบใบ ทองต้องมาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบใบ รู้สึกว่าถ้าผมได้ทองครั้งนี้ผมน่าจะได้ครบหมดแล้วมั้งเพราะว่าต้องไปรับการันตีด้วยนะ ไปทองไหมโอ้โหไม่ทองว่ะ โอ้โหเล่นตัวละเล่นตัวละ <laughs> เล่นเริ่มเล่นตัวออกยากนะ กลุ่มฟุบุกิกำลังจะมีชื่อเสียงแล้วแน่นอนต้องเป็นเจ้าฟุบุกินั่นเองนะ
地獄の吹雪といった方が。
ต่อไปครั้งที่หนึ่งร้อยสามสิบครับ หรือว่าครั้งที่สิบสามนั่นเอง
Okay.
พี่ไซขอหินอีกหนึ่งเม็ดแล้วเราจบกันแยกย้าย ขอหินหนึ่งเม็ดแล้วเราแยกย้ายกันเลย ต่อยท้องไหมโอ้โหไม่ทองว่ะ ไม่อยากโดนร้อยแปดสิบเลยอะเพราะมันขาดรู้สึกว่าจะขาดอีกเม็ดเดียวนะ เพราะว่าผมน่าจะได้จากการันตีสองเม็ดแล้ว แล้วผมสุ่มออกไปเม็ดหนึ่ง ตอนนี้ผมมีสามเม็ดแล้วนะ ขออีกเม็ดเดียว ครั้งที่สิบสี่เฮ้ยออกเร็วๆหน่อยเถอะ กูงกตัวดำนะ เสียดาย <laughs> ครั้งนี้มีกระตุกนะ ผมว่าได้ลุ้น สี่ทอง จงมา สวย ขอเป็นหินนะ ไม่เอาอย่างอื่น ต้องหินอย่างเดียว
Wow.
หินพัฒนาฮีโร่อย่างเดียวเท่านั้น ตัวละครอย่ามา ลูกแก้วอย่ามา เพราะไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> ขอเป็นหินนะ หินเถอะ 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 หิน สวยงาม สวยงามครับผม <laughs> เท่านี้เราก็น่าจะได้ครบแล้วหรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวขอไปดูหน่อยนะ รู้สึกว่ามันจะมีการันตีตอนห้าสิบด้วย นี่ไง คือหนึ่ง สอง สวย เมื่อกี้ผมสุ่มออกมาเป็นสองเม็ด แล้วก็ได้จากการันตีสองเม็ด เป็นสี่เม็ด กดรับไปเลย
Okay.
เอาวะ รู้สึกว่าจะโดนไปหนึ่งร้อยสี่สิบใบใช่ไหม โอเคอยู่นะ ไม่การันตีนะ ประหยัดไปได้อีก สี่สิบใบ
Wow.
<laughs> ถ้าโดนร้อยแปดสิบใบนี่ก็เป็นอะไรที่เกลือนะ แต่วันนี้ผมไม่เกลือนะ ก็ถือว่าโชคดีนะ เพราะว่า ไอ ดี นี้เราไม่มีอะไรสักอย่าง แต่เราก็ได้มันมาครอบครองภายในหนึ่งร้อยสี่สิบใบเท่านั้นเองนะ ไปเดี๋ยวเราไปปลุกตื่นให้มันเป็นร่างที่สองกันเลยดีกว่า
Okay.
เปิดใช้ไปเลยช่องแรก ช่องที่สองกดไป ช่องที่สาม แล้วก็ช่องที่สี่ครับ แล้วก็สุดท้ายก็ตามด้วยการปลุกตื่นแปลงร่างให้มัน เป็นร่างที่สองนะ หล่อเท่ขึ้นอีก นิดหน่อยนะ <laughs> ดูท่าโจมตีดิ โอ้โห โอ้โห เป็นไง ขวานฟาด สุดยอดนะ
Wow.
ก็ไม่รู้จะบอกว่ามันหล่อเท่ขึ้นหรือเปล่านะ เพราะว่าแม่ง โมเดลเหมือนร่างแรกเป๊ะๆ <laughs> แค่เปลี่ยนท่ายืนนะ <laughs> เปลี่ยนรูปแบบการยืนขึ้นมาเท่านั้นเองนะ แต่เรื่องความสามารถนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ เป็นตัวที่แบบโคตรจะดีเลย เอาไปแทนตัวอะไรดี เอาไปแทนเจ้าโซนิกเลยนะ โซนิกร่างสองที่มันแจกมา เมื่อนานมาแล้ว <laughs> แต่ผมก็ไม่ได้เล่นนะ เอามันไปยืนแถวหลังคู่กับเจ้าพวกเกียโรเกียโรนะ เพื่อที่จะได้ buff ความเร็วให้เกียโรกิโล วิ่งออกไปใบ้ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะ <laughs> ไอดีนี้ผมมีหมาร่างสองปะวะ ไม่มีมั้ง รู้สึกว่าจะเป็นอีกไอดีนึงมั้งที่สุ่มหมาร่างสอง หรือไอดีนี้วะ เออไอดีนี้นี่หว่าเนี่ยหมาร่างสอง
僕は自分の街さえ守れ。
คือเมื่อกี้ผมเห็นมันยืนอยู่ในทีมนะ ผมนึกว่ามันเป็นร่างแรกนะ เพราะว่า โมเดลแม่งไม่ต่างจากร่างแรกเลยนะ ผมนึกว่ามันเป็นร่างแรก โอเค เดี๋ยวอัพให้มันสัก
協調性なさそう。
เล็กน้อยนะ ไป ได้มีกรอบฟ้ากรอบม่วงให้เหมือนเพื่อนในทีมมาเขามั่งนะ <laughs> แต่กรอบขาวมาเลยนี่ก็น่าเกลียดเกินนะ ใครที่สุ่มเจ้าซอมบี้แมนแล้ว ได้ก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบใบก็ลองมา พูดคุยคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะ เอามาขิงกันหน่อยว่า ได้ไวกว่าผมหรือเปล่านะ ของผมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบใบก็ออกมาแล้วนั่นเอง <laughs> ท่านผู้ชมล่ะ ได้ก่อนผมหรือเปล่า หรือว่าได้การันตีนะ ใครที่ได้การันตีก็ เสียใจด้วยนะ เพราะว่าเกมนี้มันก็เกลืออยู่แล้ว ต้องทำใจเผื่อไว้ <laughs> เอาละครับ ก็หลังจากที่ผมกดอัพไป ไม่กี่วินาทีนะ <laughs> มันก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ้า นี่กูอัพผิดตัวแล้วเนี่ย เอ้า เวรกรรม <laughs> ผมอัพผิดตัววะ ผมกำลังจะบอกว่าผมอัพไปไม่กี่วินาทีนะ มันก็อัพได้แค่กรอบฟ้านะ เพราะว่าวัตถุดิบหมด แล้วผมดันไปอัพผิดตัวอีกไปอัพร่างแรก โอ้ยเวรกรรม <laughs> อย่าบอกนะกูเอาร่างแรกใส่ในทีมไปด้วย นั่นไง <laughs> โอ้ใส่ผิดตัวนะ เพราะแม่งคล้ายกันเกิน เออช่างแม่มัน เอาใส่ไว้ในทีมไม่ใช่ ไม่ต้องอัพละ ของไม่มีอัพแล้วนะ ดันเอาของไปอัพร่างแรกให้มันไปหมดซะแล้ว <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็บรรลุภารกิจกันนะ ว่าเราไม่เกลือนะ เอาละครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะ ก็น่าจะมีเพียงประมาณเท่านี้แหละ ใครที่ผ่านเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆในอนาคตของเรานั่นเองนะ ก็สำหรับวันนี้ใครที่ผ่านเข้ามารับชมก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมาก บ๊ายบายครับผม